คนไข้ทำอะไรอะคะ นี่คุณแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอคะ
จะบ้าเหรอคุณไม่ได้สวยพอที่ผมจะไปทำเรื่องหวาดหวาดแบบนั้นหรอก
มันจะเกินไปแล้วนะคะคนไข้ เอามือถือมานี่ คุณมาในแก่ตันหากลับ ฉันจะแจ้งความคุณ
นี่คุณพยาบาลเจ็บตาเหรอไปหาหมอก่อนไหม
โอ้ยอีแกนี่
ออย คุณไปด่าคนไข้แบบนั้นได้ยังไง
จริงถ้าคุณด่าผมเดี๋ยวผมไม่ช่วยคุณนะ
ช่วย ช่วยอะไรเหรอครับ
ก็คุณพยาบาลคนนี้
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณหมอ ช่วยฉันด้วยนะคะ
แล้วผมจะช่วยคุณได้ยังไง
ทำยังไงก็ได้ให้ฉันออกจากตรงนี้ทีค่ะ
โอ๊ย
คนไข้เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้คือผมปวดกี้อ่ะ
ฮะ ปวดขี้ ปวดขี้ถึงต้องร้องลั่นขนาดนี้เลยครับ
คุณพยาบาลช่วยพาผมไปขี้ที
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ
รีบไปเถอะ เดี๋ยวคนไข้ขี้แตก
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ช่วยชีวิตหนูไว้อะ
ไม่เป็นไรจ้ะ มันเป็นหน้าที่ลูกผู้ชายอย่างลุง
คุณลุงนี่เป็นคนดีจังเลยนะคะ
นี่หนูจะทำอะไร
หนูอะสังเกตตั้งแต่คุณลุงมาโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ คุณลุงชอบหนูใช่ไหมคะ
หนูรู้เหรอ แล้วหนูไม่ว่าอะไรลุงเหรอ
หนูจะว่าทำไมล่ะคะ มีคนชอบดีกว่ามีคนเกลียด
แล้วจะให้ลุงช่วย
หมอคนนั้นอะทำร้ายร่างกายหนูจริงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลุงมีวิธี
ว่ามาเลยค่ะ
เออ เข้ามาได้ยังไงครับ
หนูก็มาหาคุณหมอไงคะ หนูเห็นว่าข้างนอกอ่ะไม่มีคนอยู่ หนูก็เลยเดินเข้ามาเลย
ดีแล้วล่ะครับ หมอกำลังจัดห้องอยู่พอดีเลย
จัดห้องอะไรเหรอคะ
จัดห้อง หอของเราสองคนไงครับ
ชิบหายแล้ว กับกระเทยมันก็ไม่เว้นเหรอวะ
ว่าไงครับคนสวย มาหาหมอถึงห้องแบบนี้เนี่ย หนูต้องการไม่ใช่หรอ
<laughs> นี่คุณหมอพูดอะไรฮะหนูไม่เข้าใจอะ
ก็หมออยากได้หนูไงคะ มามะ ขึ้นเตียงเร็ว
ทำตามที่มันบอกไปก่อนก็ได้วะ
เสร็จหรือยังคะหมอบาส
เธอไม่น่ารีบขึ้นมาเลย
นี่มันอะไรกันอ่ะ
ที่นี่เนี่ย คือโรงพยาบาลกำจัดคนเลว
ฮะกำจัดคนเลวฉันไปทำอะไรให้พวกแก
แกหลอกเป็นคนพิการ แถมแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันและคนไข้คนอื่นๆ ทั้งหมด ยี่สิบราย ไอ้แก่เวรตะไล
พวกแกรวมหัวหลอกฉันเหรอ
คุณทำตัวคุณเองนะคะ ชื่อโรงพยาบาลก็บอกอยู่แล้วนี่
จัดการมัน